สำนักงานเกษตรอำเภอปากช่อง เป็นหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้น้อมนำแนวทางการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาดำเนินการส่งเสริมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อพัฒนาการผลิตและคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยได้ดำเนินโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการบริการ และแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่างๆ กับเกษตรกรในชุมชน ใช้สถานที่ของเกษตรกรต้นแบบเป็นที่ตั้งศูนย์ และมีเครือข่ายสนับสนุนด้านวิชาการ และการบริการเฉพาะด้าน เกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์ และใช้บริการด้านต่างๆ ภายในศูนย์ได้ อำเภอปากช่อง มีการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพก.จำนวน 9 แห่ง และในปีพุทธศักราช 2564 ดำเนินการเพิ่มอีก 3 แห่ง รวม 12 แห่ง ได้แก่ 1. สพก.ตำบลหนองน้ำแดง หมู่ที่ 5 กิจกรรมการผลิตมันสำปะหลัง 2. สพก.เครือข่าย ตำบลคลองม่วง หมู่ที่ 4 กิจกรรมการผลิตไม้ผล 3. สพก.เครือข่าย ตำบลคลองม่วง หมู่ที่ 19 กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง 4. สพก.เครือข่าย ตำบลปากช่อง หมู่ที่ 14 กิจกรรมการทำการเกษตรผสมผสาน 5. สพก.เครือข่าย ตำบลหนองสาหร่าย หมู่ที่ 4 กิจกรรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ 6. สพก.เครือข่าย ตำบลหนองสาหร่าย หมู่ที่ 14 กิจกรรมการผลิตสารชีวพันธุ์ 7. สพก.เครือข่าย ตำบลหมูสี หมู่ที่ 1 ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชน 8. สพก.เครือข่าย ตำบลหมูสี หมู่ที่ 1 กิจกรรมการเกษตรผสมผสาน 9. สพก.เครือข่าย ตำบลวังกะทะ หมู่ที่ 4 กิจกรรมการผลิตมะม่วงเพื่อการค้า 10. สพก.เครือข่าย ตำบลปากช่อง หมู่ที่ 15 กิจกรรมเกษตรอินทรีย์ 11. สพก.เครือข่าย ตำบลขนงพระ หมู่ที่ 6 กิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่ และ 12. สพก.เครือข่าย ตำบลกลางดง หมู่ที่ 15 กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเกษตรอำเภอปากช่อง ได้จัดทำแผนการดำเนินงาน และแผนพัฒนาศูนย์เรียนรู้ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้อำเภอปากช่อง พร้อมกำหนดหลักสูตรการฝึกอบรม โดยหลักสูตรหลักได้แก่ เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ หลักสูตรรองได้แก่ การลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต การป้องกันกำจัดศัตรูพืช หลักสูตรเสริมได้แก่ การทำบัญชีครัวเรือน การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และหลักสูตรอื่นๆ เพิ่มเติมตามความเหมาะสม ในปีพุทธศักราช 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอปากช่อง ได้ดำเนินกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยพัฒนาศูนย์หลักจำนวน 1 แห่ง และศูนย์เครือข่ายจำนวน 3 แห่ง โดยได้รับการสนับสนุนสื่อความรู้ด้านต่างๆ เพื่อใช้ในศูนย์การเรียนรู้ และมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรจำนวน 3 ครั้ง ครั้งละ 30 ราย กิจกรรมที่ 2 การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้จำนวน 2 ครั้ง กิจกรรมที่ 3 การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร และเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่เกษตรกร โดยมีหน่วยงานราชการและเอกชน ร่วมจัดนิทรรศการความรู้ และให้บริการแก่เกษตรกร อาทิเช่น ศูนย์วิจัยลำตะคอง ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำอำเภอปากช่อง สถานีวิจัยอำเภอปากช่อง ศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาติ ปศุสัตว์อำเภอปากช่อง ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นครราชสีมา กรมพัฒนาที่ดิน สหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ประมงอำเภอปากช่อง และหน่วยงานภาคเอกชน เกษตรกรในพื้นที่และเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับประโยชน์จากงานในครั้งนี้มากกว่า 200 ราย กิจกรรมที่ 4 การถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรจำนวน 3 ครั้ง ครั้งละ 30 ราย ณ สพก.หลัก หรือสพก.เครือข่าย กิจกรรมเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกร เพื่อเกษตรกรสามารถนำความรู้ตามศาสตร์พระราชา ไปปรับใช้ในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถสร้างความมั่นคงด้านอาชีพ และสร้างสุขอย่างยั่งยืนต่อไป